นักมวยจากจีนซูมิน
แม่วันนี้มาในสีเสื้อใหม่ครับเมรีคงสิทธาครับ แฟนๆมวยช่องแปดคงจะจำเธอกันได้ดีครับสาวคนนี้นี่ศอกคมนะครับ โอ้โหเดินลุยเลยครับ
จิ้มมาซ้ายยังไม่ถึงครับซูมินแข้งซ้ายมา
นี่ครับเสียบในครับเมรี แล้วก็ตามด้วยแข้งขวาก่อนจะ
นะครับสำหรับเมรี โอ้โหสับพับในไป วงในครับดันเข้าไปเด้งตีกับเชือก
โอ้มาดุผิดหูผิดตานะครับเมรีวันนี้
โอ้โหไปหน้าตีครับวงในลากมาตีเข้าไปครับเข่ายัดไส้ โอ้โหอย่านิ่งครับอย่ายืน
ลำตัวครับโอ้เสียบเข่า แม่ เร็วเลยครับ มาหลักสูตรใหม่ครับเมรี
โอ้โหเข่าซ้ายเมรีครับ
โอ้โห
นอกในครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะพับในและก็เข่าแบบนี้ครับ
สูมินสู้ด้วยศอกครับหมัด สาวไปเรื่อยครับ
ช่วงท้ายปลายยกแรกครับ
แม่
โอ้โหร้อนเป็นไฟเลยครับยกแรกสำหรับคู่นี้ มาเป็น hammer fist เป็นหมัดตอกตะปูเลยครับอ้าววงในครับโอ้โห
ล็อกแขนไว้เลยครับเมรี
เดิมครับ แข้งขวาไป
โอ้โดนลำตัวแล้วมีอาการครับซูมินครับ
แม่พยายามเสี่ยงศอกแล้วครับซูมินครับต้องเสี่ยงศอกแล้วครับโอ้โหวงใน โอ้ยิงต่อยแล้วยิงมั่นใจครับโอ้แข้งซ้ายมาเอ้าพยายามสู้เหมือนกันครับซูมิน
ขวาได้ไหมเมรีขวาได้ไหม โอ้ซูมินแกก็เหวี่ยงไปเรื่อยครับ ยิ้มสู้ครับซูมิน
โอ้ยแข้งขวาอัดเข้าไปครับตามด้วยเข่า บิดมาตี โอ้ยังไงดีครับซูมินครับ
โอ้โอ้โหเข่าทั้งศอก
โอ้ย
เมรีจะทำยังไงต่อแข้งโอ้โห
โอ้ โหชิงออกก่อนเลยครับ
อ้าว ต้องระวังศอกของซูมินนะครับ
ไปด้วยเลยครับซูมินครับแม้ว่าจะโดนเยอะเข้ามาโดนอีกแล้วครับวงในโอ้โห เดินลุยแล้วครับชิงเดินก่อนเลยครับเมรีครับต้นยก ขยับไปขวายังไม่มีจังหวะ
โอ้โหเต็มชายโครงเลยครับ ยังไม่ผ่อนเครื่องเลยนะครับเมรีสามยก
โอ้โห แข้งขวามาโอ้เข่าซ้ายครับ
โอ้โห โอ้เข่าแต่ละดอกนี่
กัดฟันก่อนก่อนแล้วครับซูมินครับ
เอาละครับ
พยายามเสี่ยงมาเสี่ยงศอกครับซูมิน
ลากมาตีครับโอ้โห
และโดยเฉพาะเข่า เด็กมาแล้วครับลูกเตะวงใน
แม่พยายามจะเตะลักษณะเสยแบบโอ้โห
โอ้โห ก็ปล่อยให้ซูมินเดินเข้ามาบ้างครับ
อาศัยจังหวะจิ้มแย็บ ยาวๆ
Red Corner Thailand เมรีคงสิทธาครับ